คลิปก่อนเป็นคลิปที่ไม่เห็นหน้านะคะ แต่ใช้ปลาชุบ ข้าวคั่วเป็นตัวแทนนะคะ โชว์ปลานิลแทนนะคะ มีคนบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมค่ะ คลิปนี้จัดไปค่ะ เห็นหน้าพร้อมรังนกห้อยมาด้วยนะ มาค่ะ มากินโดนัทค่ะ สวัสดีค่ะ ปามาทักทายค่ะ มื้อนี้จะมาชวนกินโดนัทค่ะ สายชอบกิน อันนี้เป็นโดนัทพีซ อันนี้เป็นโดนัท เหมือนดังกินโดนัทบ้านเรานะ ไม่ได้กินมาอาทิตย์หนึ่งแล้วโดนัทตัวนี้นะ ก็เลยได้เป็นอาหารเที่ยงกับกาแฟค่ะ แล้วอันนี้เป็นมะเขือเทศที่อยู่ในสวนของตัวเอง อันนี้เป็นที่ซื้อมาจากทะเลเมืองไทยนะ คิดถึงทะเลเมืองไทยก็เลยเอามาใส่ <laughs> อุดหนุนพ่อค้าตามชายหาด อันนี้เป็นลูกที่แบบว่ากลางๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก มะเขือเทศ อยู่กลุ่มเดียวกับผลไม้นะคะ มะเขือเทศเป็นผลไม้ไม่ใช่ผัก ก้นมันจะสุกก่อนนะคะ ก้นมันจะแดงก่อน ตรงขั้วเนี่ยก็ยังจะสีแบบ สีเรื่อยๆ อร่อยนะ มะเขือเทศปลูกเองอร่อยอย่างนี้นี่เอง <laughs> ภูมิใจผลงานค่ะ มีผลงานสวนเล็กๆ เขาตั้งนี่ปลูกในกระถางค่ะ อยู่เมืองไทยบ้านเฮาก็ถ้ามีพื้นที่หน่อยนะคะ ก็ปลูกในกระถางก็สะดวกอยู่ค่ะ มันก็เกิดให้อยู่เด้ ไม่ว่าจะเป็นแตงมะเขือเทศที่ปาปลูกเนี่ย เสียงดัง ช่างซ่อมบ้านนะคะ ไสไม้ ปาบ่รู้ว่าเสียงดังเกินไปป่ะคะ หยุดแล้ว อร่อย เดี๋ยวจะจับตัวเล็กอาบน้ำวันนี้ เม็ดนี้ปลูกต่อได้นะ <laughs> ไม่มีอะไรให้กลัวซะด้วย โดนัทพีช กรอบ <laughs> จอมกวน จอมกวนมาตลอดเลย ไม่ยอมกินอาหารตัวเองแล้ว รสชาติคล้ายๆ พุทราที่มีรสหวานนะ พุทราลูกใหญ่ๆบ้านเรานะ ไปชอบเลือกลูกที่เป็นสีขาวๆนะ ถ้าเราอยากกินสุกเราก็แค่เอามารอไว้ในบ้านนะ เอาไว้ในตู้เย็นมันก็แดงให้นะ มันก็จะค่อยๆสุกเหมือนสตรอเบอรี่อะเราซื้อมามันยังเป็นแบบสีขาวๆเขียวๆแดงๆแบบ เขียวช้ำๆใกล้จะสุกอะ มันก็จะสามารถมาสุกต่อได้นะมะเขือเทศเหมือนกัน เครื่องบินก็มา แอปพลิเคชันเนี้ย เขาจะไม่ค่อยแบบ ถ้าเราอยู่แสงแดดเนี่ย เขาจะเติมลิปสติกให้เราโดยอัตโนมัติ <laughs> วันก่อนทำคลิป เสียไปเพราะว่าด้วยความที่ว่า มันไม่ balance กันลิปสติก <laughs> กับมือกับการใช้แอปพลิเคชัน มันผิดพลาดนะคะ ไม่เป็นคลิปให้เลย <laughs> กวนอ่ะ เอาก้านมะเขือเทศไป จะกินอันนี้สักครึ่งหนึ่งค่ะ ไม่เน้นกินหมดนะ คิดถึงโดนัทบ้านแล้วเนาะ แต่ที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ Not bad at all. อืมอืมอืม อืม กาแฟเป็นสิ่งที่เขา ไม่ชอบนะคะ ถ้าไปกินโดนัทอยู่บ้านท่านนะคะไปนั่งร้านโดนัทมา อาจจะกินก้อนสองก้อนแค่นั้นค่ะ บางทีกินก้อนเดียวกับกาแฟแก้วเดียว ก็ไปต่อ บรรยากาศการ เดินเที่ยวหรือว่าเที่ยวเสาร์อาทิตย์นะคะอยู่ทางนี้ มันบ่คือกับบ้านเฮานะคะ มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้เฮาอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์นะคะชอบที่จะอยู่บ้านมากกว่า ถ้าเป็นเมืองไทยเราจะ สะดวกสบายในการออกไปเที่ยวแล้วก็เจอร้านอาหารถูกปากเลือกซื้อเลือกกินได้ ได้ถูกใจนะแต่ที่นี่ ที่ไปอยู่นอร์เวย์นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เรื่องอาหารการกิน ของที่จะซื้อ ส่วนมากไปข้างนอก ส่วนมาก <laughs> บ่ค่อยได้ซื้อหยังค่ะ กินเคบับ ในสิ่งที่เราแบบ ทำกินเองได้ไม่อร่อย กับอาหารอินเดียนะ นานๆที <laughs> มาทักทายตัวนี้ด้วยค่ะ เอาไว้ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีสาระแต่ชวนมากิน ของว่างค่ะแต่เป็นอาหารเที่ยงของปาเนาะค่ะเนาะ นี่สองสิ่งนี้ชื่อเหมือนกัน เพราะว่าลักษณะมันคล้ายกัน นะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จังไดก็คอมเมนต์มาได้ค่ะจังไดก็ ผู้ใดจะ โปรโมทช่องเจ้าของก็เขียนมาค่ะถ้าถึงปาบ่ได้ไปตามก็ มีเพื่อนๆคนอื่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเฮ็ดคลิปก็ไปตามเนาะค่ะเนาะก็ดีใจสำหรับผู้ที่ ได้กระแสของลุงพลป้าแตนนะคะอันนี้อดเว้าบ่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ ทางประเทศไทยนะคะ <laughs> บายค่ะบายค่ะ